และตอนนี้ได้เวลาเปิดสงครามแมตช์แรกของเราแล้ว คู่แรกของเรานะครับวันนี้ คู่ชกต่างแดนครับ ฝั่งหนึ่งเดินทางมาไกลจากประเทศฝรั่งเศส เรามาทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่า Ladies and gentlemen, in the blue corner ในมุมน้ำเงินของเราวันนี้จากฝรั่งเศสครับ เจ้าของฉายา The Punisher ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับ Fabio Pinca
หยุดฉุดตัวเองให้หลุดพ้นจากวังวนแห่งความสับสน ค้นหาความรู้สึกตัวเองจะดำเนินสู่ความเป็นไปอย่างไร ไม่ต้องมีใครบอก อย่างไร ฉันมองเห็นคนคนทุกคน ดูเท่ากันไม่ต่างไป หลุดชุดตัวเองบอกมันจากความสับสนหลุดชุด
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Fabio Pinca ด้วยนะครับ หนุ่มคนนี้ต้องขอบอกนะครับฝีมือไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ก็มีดีกรีแชมป์หลากหลายสถาบันนะครับ back up ฝีมือของเขาอยู่ และคู่แข่งของเขาในค่ำคืนนี้ ความภาคภูมิใจจากเมืองไทยของเรานี่แหละครับ ในมุมแดง เจ้าของฉายา The Thai Dragon ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เป็นกำลังใจต้อนรับ Diesellek aoodonmuang
ความฝันอยู่ไกล เผชิญมันจะเป็นไงไม่กลัวลุยมันไปสู่จุดหมายปลายทาง
สวัสดีครับ ช่วงนี้ช่องเจ็ดสีขอนำท่านผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสด Max มวยไทย World Champion สองพันสิบสาม นะครับนี่ถ่ายสด สดๆเลยนะครับจากเวทีมวย pattaya World Boxing นะครับ โดยทีมผู้บรรยายวันนี้มีคุณธนกรชัยศรี คุณเชื้อชายนิลการและกระผมวิทยาศักดิ์นินกลัดนะครับ
วันนี้คู่นี้เป็นคู่แรก แล้วเป็นยอดมวยของเมืองไทยในพิกัดนี้เวทนี้ครับอายุแค่ยี่สิบปีครับ ดีเซนเล็กอูดดอนเมือง เป็นนักมวยที่ผ่านคู่ชกมาอย่างหลากหลายชนะ เอฟ สิบหก ราชานนท์ชนะดาเมียนควายทองยิมแพ้เพชรบุญชูแพ้แสนชัยชนะปกรณ์ศักดิ์โยธิน ก็ถือว่ายอดมวยแถวหน้ายุคนี้ผ่านมาหมดแล้วครับ
มาดูคู่ของเขาครับ Fabio Pinca จากฝรั่งเศสนะครับปัจจุบัน ยี่สิบเก้า ปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม ผ่านสังเวียนมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้งครับชนะ แปดสิบสี่ น็อกเอาท์เสีย สามสิบสาม ครับ แพ้ ยี่สิบ เสมอ สี่ นะครับ
ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า นี่คือของสดๆชมพร้อมกันเลยนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ นี่คือนักชกฝรั่งเศสเจ้าของฉายา The Punisher มาสถิติการชกนั้นโชกโชนครับเกินหนึ่งร้อยครั้งนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครั้ง และที่สำคัญนี่คือ จะบอกว่าเป็นมวยรอบก็ว่าได้นะครับเป็นมวย Max โฟร์ Man Tournament นะครับจะมีสองคู่ด้วยกันนะครับสี่นักมวยคู่แรกและคู่สองสู้กันแล้วผู้ชนะจะเจอกันหลังจากที่ buawaw ได้โชว์มวยไทยนะครับจะได้แชมป์ของสนามนี้เพื่อเป็นนักมวยคนที่สอง แข่งในรอบสุดท้ายนะครับขณะนี้เราได้หนึ่งคนแล้วก็คืออังเดรคูเลบินจากเบลารุส ที่สนามแรกที่จังหวัดสุรินทร์นั้นชนะน็อกนะครับเตะก้านคอเอาชนะเพชรอัศวิน ซีฟาน ซีทรานเฟอรี่ในยกที่สองครับคุณธนกรครับ
ครับ นั่นเป็นคนแรกที่เข้าไปรออยู่แล้วแล้วแม็กซ์มวยไทยครับชกกันห้าสนามสนามนี้จะเป็นสนามที่สองเมื่อครบทั้งห้ายอดฝีมือแล้วจะไปชิงกัน
ครับ จะได้สี่นักชกนะครับสี่สนามครบแล้วก็สนามสุดท้ายสนามที่ห้าก็จะพบกันในรอบชิงก็ เหมือนเป็นมวยรอบแต่ว่าเราคัดหัวกะทิจริงๆครับคุณเชื้อชัยครับ
ครับ
ครับนั่นเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะครับนั่นก็คือผลงานของอังเดคูเลบินที่ชนะน็อกในยกที่สองนี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าที่สองครับ วันนี้ส่งฟาบิโอสู้กับทางด้านดีเซลเล็กอุดดอนเมือง
ก็เป็นนักมวยที่ ดูยากเลยครับวันนี้ดีเซเล็กอุดดอนเมืองไทยดราก้อนหรือว่าไอ้หนุ่มซินตึงมังกรสยามนี่คุณบุญเอกมีณโยธิน
แล้วก็ทางด้านคุณกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราแปดริ้วครับมานั่งชมอยู่ด้วยครับ
สู้กันสามยกนะครับ มีอะไรต้องรีบออกมาโชว์ครับแต่ว่า ไม่ลืมนะครับต้องไม่ลืมว่าผู้ชนะยังต้องมีอีกไฟหนึ่งในรอบชิงนะครับคุณธนกรครับ
ครับวันนี้เท่ากับว่าชกแบบน็อกเอาท์ครับผู้ชนะของคู่นี้จะไปเจอกับผู้ชนะของคู่ที่สอง วันนี้เราได้เห็นลีลาการชกมวยไทย แบบออกอาวุธแน่นทุกอย่าง ประเภทรีรอรอจังหวะไม่มีครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นฝรั่งที่มีดีกรีแล้วก็ฝรั่งที่ขึ้นห้างมาแล้วครับธนพัฒน์เสือแก้วครับกรรมการผู้ชี้ขาด
มาแล้วน้ำหนักหกสิบเจ็ดกิโลกรัมนี่กำลัง เรียกว่ากำลังกำลังกินกำลังนอนตรงที่ว่าอาวุธหนักหน่วงความคล่องตัวนั้นก็มีสูงนะครับกำลังพอดิบพอดีโอ้โหเกือบแล้วครับมาหลบผิดจังหวะไปหน่อยครับ หลบผิดจังหวะครับดีเซลเล็กเกือบโดน
ตอนนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าคู่นี้ ไม่ธรรมดาครับ Fabio Pinca นักชกจากฝรั่งเศสว่ากันว่านี่คือนักชกที่ดีที่สุดของฝรั่งในยุคนี้เลยครับ
เจ้าของฉายาไอ้หนุ่มเสียงตึงนะครับทางด้านของดีเซลเล็กอุดรเมืองดูทรงผมดูหน้าตาครับ ใช่หรือเปล่าฉายานี้คุณวีรศักดิ์
ดูลำไม้นะครับย้อนย้อนอดีตไปนี่น่าจะใกล้เคียงครับอายุยี่สิบปีแต่ว่ากระดูกมวยดูครับดูจังหวะการกระตุก แม่แล้วผลพวงจากสนามแรกที่จังหวัดสุรินทร์แชมป์นั้นเป็นนักชกต่างชาติเป็นเบลารุสทำให้สนามนี้ยังคาดเดาไม่ได้ครับคุณธนกรว่าแชมป์จะเป็นนักมวยไทยหรือว่าต่างชาติ
โอ้ไม่ง่ายครับแล้วก็ยอดฝีมือสี่คนที่ว่านี่ครับ ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือว่าใครจะเป็นคู่ชิง มาจาก
อีกคู่หนึ่งก็ต่างชาตินะครับเจอกันนะครับ
ออสเตรเลียเจอกับเดนมาร์ก
ครับ
สามยกนั้นคาดเดายากนะครับเรื่องของการต่อสู้ในรูปแบบสามยกย่นย่อศิลปะมวยไทยให้น้อยลงครับเรื่องของจำนวนยกแต่ว่าอาวุธนั้นเราเน้นมากขึ้นครับไม่มีเหลี่ยมตัวไม่มีหน้าเสือไม่มีห้าสี่สามสองครับคุณวีรศักดิ์คุณธนกรครับ
ครับ
เมื่อ
เป็นการนี่ครับดูครับออกแข้งออกเน้นเตะด้วยแข้งซ้ายครับดูครับ ทุกลูกทุกดอกออกเต็มกำลัง
เป็นช่วงเวลาที่ดีเหลือเกินนะครับชมสดๆเวลานี่ห้าทุ่มครับเป็นเวลาที่ ได้ชมกีฬาอยู่กับบ้านพรุ่งนี้วันหยุดก็ชมดึกไม่เป็นไรครับชมให้จบนะครับเพราะว่ามีของดีให้ชมแน่นอนครับสำหรับแม็กซ์มวยไทย
ตอนนี้ปิงก้า โดนอีกแล้วครับโยนเข่าลอยครับ
เจ้าของฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ ทรงผมนี่ตัดง่ายครับคุณธนกร
ก็ ยกแรกผ่าน พักสักครู่ครับ
นำท่านผู้ชมกลับมาติดตามชมนะครับ Max Muay Thai World Champion สองพันสิบสาม จาก Pattaya World Boxing นี่เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับความเข้มข้น เริ่มทวี รุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับคุณธนกรครับ
ครับแล้วดูครับลูกจังหวะโยนเข่าลอยลูกเตะลูกเน้นเต็มเต็มแน่นแน่น
วันนี้ต้องขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันครับขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ
สามยกครับ โอ้โหมา ฉายาของดีเซลเล็กนักมวยไทยก็คือไฮดราก้อนนะครับ มังกร มังกรไทยเลยครับ
ครับ
เจอกับเดอะพานิเชอร์จากฝรั่งเศสครับปินก้า
เริ่มแล้วครับยกนี้ปินก้า ออกอาวุธก่อนเลยครับ ไม่ง่ายครับโดนครับเจอแข้งซ้ายจัดลงไม่ลง <laughs> ลูกนี้ขาแน่นครับดีเซลเล็ก
สามยกก็จริงแต่ว่ากติกามวยไทยทุกอย่างนะครับหมัดเท้าเข่าศอกมีมีครบครับ
เอาละครับใส่กันเต็มๆแล้วครับนาทีนี้ ยกแรกนั้นโยนหินถามทางไปก่อนครับเดาใจเดาทิศทาง พอลดความตื่นเต้นก็ใส่กันเต็มสูบครับซ้ายหน้าครับไอ้หนุ่มเสียงตึง ดีเซลเล็กอุดรเมืองเกาะแล้วครับปินก้า
ตอนนี้นอกดีเซลเล็กครับแต่ว่าในครับปินก้า
เราเสียเปรียบช่วงนะครับ แม่เราโอ้โหดูกล้ามเนื้อนั้นอยู่ที่เขาครับกล้ามเนื้อเขานั้น ดูแทบไม่มีไขมันเลยนะครับปินก้าและนักชกขวัญใจของเขาคือรามอนเดกเกอร์นะครับ
โอ้นั่นเป็น
ยอดมวยไทยครับในอดีต
เป็นสุดยอดนักชกของฝรั่งเลยครับแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วครับ มาดูครับ ดีเซลเล็ก ยังครับยังไม่รีบร้อนมากคอยดึงจังหวะเอาครับซ้ายหมัดมาครับไม่ลง ปินก้าดู ตีไม่ได้ครับ
แม่ประเภทหลังเกาะเชือกหลังพิงเชือกนี่อันตรายนะครับต้องเปิดเกมบ้างครับ แม็กมวยไทยอุ้ยศอกตั้งครับทางด้านของดีเซลเล็ก พยายามจะสับศอกครับ ซ้ายแม่ติดกลางโอ้โดนขวาครับติดกลางหลังครับ
ดูครับนาวครับฤาษีบทยาครับดีเซลเล็ก ปินก้าตอนนี้เอาจริงเอาโดนครับหมัด โอ้ทุกลูกทุกดอกเน้นหมดครับซ้าย โอ้ย แม่ดีว่าก้มต่ำนิดเดียวครับ
โอ้โหเข้าระยะแข้งพอดีนะครับเพราะว่า หัวใจเกินร้อยครับก้มหลบลักษณะเมื่อสักครู่กับปินก้า เอาครับดูวงในครับดูมีตีหน้าขาครับมีเข่าหน้าขา
แย่ก่อนครับ การดูว่าทำอาวุธกันไม่ได้โยนเข่าลอยครับ
แม่มีลูกแปลกๆครับ หนุมานหลบฝุ่นโยนเข้าลอยครับ ดีเซลเล็ก มาแบบไม่มีทิศทางไม่มีตำราครับดีเซลเล็กนึกจะออกแข้งหน้าก็ออกครับเตะซ้ายแล้วก็รวบไว้ เกาะแล้วโอ้โหยัดด้วยซ้ายครับขาพุงกะทิเอาไว้ครับ
นี่ครับคือแม็กซ์มวยไทยมนต์เสน่ห์อยู่ตรงนี้ครับนักมวยไม่ต้อง ฟังปีกลองมากครับแต่ว่าออกอาวุธเน้นลุย
เราสังเกตนะครับปินก้านั้นฝีมือมวยไทยนั้นครบเครื่องนะครับ พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมยกสุดท้ายครับ
มาแล้วครับดูภาพช้าครับ เตะไปครับแต่ว่าเอาไม่ลงครับปิงก้า แล้วดูครับอีกมุมครับเตะซ้ายครับปลายปลายเท้าเต็มหลังเลยครับ ไม่มียั้งไม่มี ย่อนเลยครับนี่คือแม็กซ์มวยไทย
ขอบคุณยาบำรุงร่างกายตาพญานาคครับขอบคุณวอร์เนอร์มิวสิกประเทศไทยจำกัดครับ
ครับยกสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคู่แรกของ Max World Champion สองพันสิบสาม นี่คือมวยรอบนะครับ Max โฟร์ Man Tournament ครับ ดูครับว่า นักมวยไทยดีเซลเล็กกับปินก้าใครจะเป็นคนแรกตัวยืนในรอบชิงที่สนามนี้นะครับ
ผู้ชนะของคู่นี้เท่านั้นครับผู้แพ้ต้องหยุดเลยครับ ผู้ชนะจะไปชิง เอาครับดูครับแข้งซ้ายนำจับได้ครับโยนโดนซ้ายคืนอ่าครับโอ้ยตอนนี้ไม่ยอมแล้วครับดีเซลเล็ก
โอ้ใส่กันสนุกเลยครับมวยคู่นี้ ขยันนั้นอยู่ที่ Fabio Pinca ครับเอาละครับมีเลือดไหลออกมาแล้วครับคุณธนกร
เอาครับเลือดใครครับดูครับ แม่ปิงก้าครับโดนแข้งแต่ว่าหมัดมาโอ้ดูครับเต็มหน้าอกหน้าใจของปิงก้าครับ
น่าจะโดนศอกครับน่าจะโดนศอกแต่ว่าอาจจะศอกแถวๆศีรษะนะครับ หน้าอกนั้นแม่เลือดไหลเป็นทางเลยนะครับ โอ้โหศอกนี่สวยครับ ดีเซลอ่าดีเซลเล็กนะครับ
เอาครับมาอีกแล้วครับชุดนี้ ยังเบียดครับตอนนี้ปิงก้าเบียดใกล้ๆหาจังหวะโดนครับแข้งซ้ายแลกกับหมัด ใครดีใครอยู่ช่วงท้ายแล้วครับ ท้ายเกม
เปิดเกมตลอดนะครับ Fabio Pinca เอาละครับได้ลูกขยันครับ ดูครับใครจะเข้าตากรรมการครับ
ไม่แต่ว่า
แม่มีเลือดไหลออกมาครับฟาบิโอปินก้าโอ้พยายามจะบวกศอกแรกครับ
ครับ มีแข้งซ้ายแข้งหน้าทำได้สวยนะครับดีเซลเล็กเดี๋ยวดูนะครับเตะซ้ายครับเตะซ้าย มาเรานี่ มั่นใจครับ ชกแบบคุมเกมแล้วนะครับดีเซลเล็กทีมครับไม่เข้าใกล้
ไปตัดสินใจเองไม่ได้ครับ
ยังโดนครับแข้งซ้ายสองแข้งครับ
อ่า ไปตัดสินใจเองคุณไม่ได้คุณธนกร
อ่าครับคืนมาคืนมาอีกแล้วครับ
อันตรายอ้ออ้ออ้าวนะครับสายจิ้มแรงนะครับ
อ่าครับหมัดกับแข้ง ใครดีใครอยู่เหลือเวลาน้อยแล้วครับ เอาครับปิงก้ารีรอรีรอหาจังหวะครับเตะล่างยังไม่แรง แรกแข้งยังไม่โดน แข้งขวา โอ้ช่วงปลายยกครับซ้าย ซ้าย เอาดูครับซ้ายอีกทีขึ้นบน
โอ้โหเบิ้ลล่างแล้วจะขึ้นบนครับดูครับเตะซ้ายด้วยนะครับปิงก้าโอ้โห
โอ้ โชว์พลังแข้งซ้ายให้ดูครับปลายยกสุดท้าย เอาครับคู่ขี้แล้วกันครับเอาครับโดนหน้าสั่นเหมือนกันนี่ครับแลกเลยครับฟาบิโอ เปิดเกมแล้วครับพยายามจะให้เข้าตากรรมการครับอ้าวครับขยันเหลือเกิน
โอ้โหแล้วนี่ครับ แม็กซ์มวยไทยคู่แรกมันหยดอย่างนี้ครับ แล้วคู่ที่สองท่านดูครับ นี่ครับ
เข้มข้นตั้งแต่
เดินเบียดโดน
ครับเข้มข้นตั้งแต่คู่แรกเลยครับท่านผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับต้องบอกอย่างนี้เลยครับ
โอ้สดสดเลยครับนี่คือแม็กซ์มวยไทยครับจาก pattaya ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสด ทั้งคู่นั้นมั่นใจครับ ตอนนี้กรรมการครับ ไปดูใบคะแนนเหนื่อยครับเพราะว่าเบียดกันมาแล้วก็ออกอาวุธนั้นหนักแน่นเน้นทุกลูก
ครับคู่ขี้กันครับคู่ขี้มาก อ่าเดี๋ยวพิธีกรบนเวทีจะประกาศผลนะครับ ผู้ชนะจะเข้าไป ชิงนะครับเข้าไปชิงในวันนี้เลย
แบบดูภาพช้าครับโอ้ฤาษีบทยาครับนี่แหละครับ หลังจากนั้นครับเลือดก็มาเป็นทางครับฮุกซ้ายครับ น้ำกระจาย นี่คืออีกมุมนึงครับดูครับจังหวะนี้ซ้ายเต็มแข้ง
เอาละครับตอนนี้ ผลตัดสินอยู่ในมือของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ชนะเลิศของเราใน Max four Man Tournament แมตช์แรก ได้แก่ มุมน้ำเงินครับ Fabio Pinca The Punisher ตอนนี้ Fabio Pinca นะครับได้เข้ารอบไป รอชิงแชมป์กับ Max four Man Final เรียบร้อยแล้ว สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเราพักกันสักครู่ครับ แต่เพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนอีกแป๊บเดียวเรากลับมาลุยกันต่อ ที่นี่ Max World Champion สองพันสิบสาม.